คุณแม่มาจากมาแต่ไสก่อนแม่มาไกลบ่
จากบ้านโนนสมบูรณ์
ปาดมาบนได้
โนนสมบูรณ์
โนน
บ่
สมบูรณ์อำเภอบ้านผือตำบลคำบง
โอ้
โนนสมบูรณ์ตำบลคำบงอำเภอบ้านผือ
จ้า
จังหวัดอุดรเฮานี่ล่ะ
โอ้แบตจะหมด
อืม
ข้างโรงงานน้ำตาลใหม่เฮานี่ล่ะ
ถ่าย คลิปเอาแบตเบิดคือกัน
ได้อยู่
เอาอีหล่าถือเสียมไปยังบัดนี้
อืม <laughs>
เอาไปไหว้ปู่
ไหว้ปู่ก่อนค่ะแม่
<laughs>
ได้ตัวใดก็แม่ถือตัวใด
โอ้อันเพิ่นถือกัน79
อืมคือคักแท้
อันนั้นน่ะอีนั่นมันถือ
โอ้นั่นน่ะ
จ้ะ
อันสิลูกสาวบ่บุญเนี่ย
ลูกสาว ลูกสาว
ลูกสาวมาบนได้ป้าด มื้อนั้นก็บ่ได้ถามเนาะว่าบุญอีหยังเนาะเห็นแต่ไปไหว้เนาะ
อันเพิ่นว่าคันแม่นเพิ่นสิให้เพิ่นก็สิบอกดอกติว่าซั้น
อืม
เมียฮอดบ้านเพิ่นเลยไปฝันว่าได้ไปกินอั่นก้อยกุ้งว่าซั้นบ่ เพิ่นก็เลยตี99กับ7997แหม
จ้า
ซื้อสามตัวโคโลเท่านั้น
เออ
มันซื้อน่ะ
ป้าดเพิ่นมาขอน้ำปู่
มันซื้อ 500บาทบ่
ค่ะ
มันซื้อ 99กับอัน7997เท่านั้นมันซื้อสามตัวเท่านั้น
9997 7997อืม
<laughs>
เอาไหมโอปอ เดี๋ยวค่ะ
อันจั่งว่ากันพากันเว้ากันอันรถเพิ่นนัดเราบ่าย 2เนาะรถสิมาส่งอั่นม้าหินอ่อนน่ะ
อืมคุณแม่เอา
อันเพิ่นว่าคันนั้น
ว่าจะทวะ
คันเอาไม้จั่งซี้มาก็ย้านอั่นเพิ่นเปียกว่าซั้นบัดถ้าอยู่เดินอยู่หยังบัดถ้าแขกไปไทมาให้เพิ่นได้นั่งซุมกันว่าซั้น
จ้า ค่ะรู้สถานการณ์ดีว่ามันบ่ค่อยมีโฮมเนาะค่ะเนาะว่าสิแตกสามตัวบ่แตกซ้ำว่าสิเฮ็ดอันขึ้นทางพุ่นน่ะเฮ็ดหออันถ้ำขึ้น
<laughs>
ให้หันมาทางพี่พ่อได้มุงหลังคาพ่อได้นั่งสวดมนต์เนาะค่ะเนาะ
ก็สิค่อยเป็นค่อยไปนั่นล่ะ ก็สิค่อยเป็นค่อยไปนั่นล่ะเพิ่นก็สิปล่อยให้เรื่อยๆดอกติ
ค่ะ
อะไร
ปู่ย่าก็ได้เพิ่นก็สิเบิ่งเราอยู่
ใช่ใช่
อันนี้
ดอกเนาะ
เพิ่นให้สร้างเพิ่นจั่งใดบ่เพิ่น
แล้วค่อยเสียไปไว้
อือ
ก็ให้คือเก่า
เอาเครื่องใหม่มา
แม่นจั่งใดเพิ่นก็ให้สร้าง
ค่ะ
เอา
แม่นบ่
แม่นแม่
เครื่องใหม่
ให้สร้าง
อืม ให้สร้างคือเก่าล่ะแม่
จ้ะ
แต่ว่าสุยแต้มเดียวคิดอยู่ว่าสิออกสามบ่หั่นบ่ได้ขึ้นไว้เนาะ
เบิกทรัพย์ว่าศูนย์เด้เนาะ
บ่มาศูนย์นี่เนาะ
ศูนย์น่ะมาแท้
ศูนย์เออว่าย่าศูนย์แหม
จักสิศูนย์หยังแม่น
ว่าจั่งซี้เนาะ มีแต่04 นั่นแหล้วหลายเนาะว่าย่าศูนย์เนาะ
ศูนย์น่ะมาแท้
04 0 กับ0ใส่ 04 03เนาะโอ๊
ศูนย์ว่าซั่น
<laughs>
โอ้ย
ยตีบ่ออกตีบ่ออกตีบ่ออก
บ่ได้ว่า 03ติ
เออ
เพราะเขาตีบ่ออกคันมันอั่น
ตีบ่ออก
ถืออันนั้นแล้วมันค่อยออกค่อยอั่นตีออก
อืม คือมื้อนั้นมาอันช่วงบ่ายๆใกล้ใกล้แล้วงานพอดี
เออแล้วสิแล้วงาน
<laughs> คุณแม่อิหยังก็จะซื้อเล่นลูกก็บ่ได้ถามค่าแต่ฟ้าวกันมื้อนั้น
อันแม่ติ่งคนเอิ้นน่ะอันชื่ออีหลีอั่นชื่อแม่อรพิน
แม่ติง จ้าคุณแม่ติง
อืม
อืม
อยู่ไม่ไกล
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มื้อนี้มีหยังก็มาน่ะให้ปู่แหน่ค่ะมื้อนี้มาแก้บนปู่
มีแต่ธูปแต่เทียนแล้วก็น้ำกินแล้วก็ม้าหินอ่อน
อื
โอ้มาหินอ่อนนะ
ม
เออ
ครับเนี่ย
ลูกสาวถูกเลขนำ
โอ้
ไปแม่เจนุชพาคุณแม่ ไปไหว้ปู่กันเนาะแม่เนาะ
<chuckles>
ว่าอยู่อัน
เป็นจั่งใด <chuckles>
ถือกแน่เลขเล่านั่น
ติว่าให้ต่อเงินน่ะ
เจ้าได้ตัวใดก็เจนุชเจ้ามานั่งพี่
เจ้าอันนั้นเพิ่นบัดนี้เจ้าอันเจ้าซื้อบ่ล่ะ
มันน้องต้ากระถือกน้องต้ากับมันมานั่งพี่น้องต้า
อันนี้ก็
อันนี้ก็
โอ้
เร็ว
ถูกกันน่ะ
บ่
ๆอีหลาต้า
ซั่นตัวเด็กน้อยดอกเพิ่นนั่นเพิ่นคิ้วเด้
เออเอา น้องต้ามานั่งกับยายนุชเร็วเพิ่นอยากอายที่น้องต้าก็บอกถือก
<chuckles> อือ
น้องดีต้านี่เป็นหลาน
เออ
มื้อนั้นเลยค่ะบอกถึงให้ติป20 บาทว่าซั่นมีเงิน20 บาทพอดี FC ด่ามาว่าซั่นโอ้ยอันนี้ร้านเบิกทรัพย์เด้อเบิกทรัพย์เลี้ยงมาแต่น้อยแล้ว <laughs> เพิ่นเป็นหลานของเบิกทรัพย์นาคีนี่แหละเว้าเลี้ยงให้กันซุมื้อ
เจ้นุชนั่นแหล้วผู้เพิ่นนั่นอุปัฏฐากอยู่นี่เนาะ
อันนี้ก็เป็นหลาน
อันใดบุเพิ่นสิได้สามตัวเจ๋งๆ
เออ
<chuckles> ส่งข่าวแหน่เด้อคันได้
แม่น
โอ
สามตัวเจ๋งๆก็ได้
้ ย
<chuckles>
ผู้เจนุช
เจ๋งๆอ่ะ
เจนุชนี่ก็เป็นหน้า
อืม
ของโอปอพารวย ปาดโอปอพารวยกับเบิกทรัพย์ก็เป็นแฟนกันผู้นี้เป็นหลานเป็นรูปของหน้า
อันผู้ใดคือผู้เพิ่นเว้าไทยอั่นสำเนียงคล้ายๆกับเสียงโอปอแหม
ของอ้ายเลยเนาะ เออ ก็โอปอเนี่ยนี่
บ่อีกผู้หนึ่งอีก
นิว
อ๋อน้องนิวน้อง
แหม
นิว
นิว
เออผัวน้องนิวบ่นั่น
เออน้องนิวจ้าเพิ่นกลับโคราชน้อง
นิว
โอ
นิว
้
อันนี้เป็นหลานเบิกทรัพย์เด้อนี่
หลงเสียงกันอยู่จั่งซั้นนะ
เว้าเลี้ยงให้อยู่บ่เศร้าอยู่กินน้ำพุ่นน่ะนี่เนาะ
<chuckles>
ย่านได้เลี้ยงโอนมาเป็นลูกบุญธรรมอยู่นี่
เออ
<laughs> ซ้อมเบิ่งนี่น้องดีตานี่
ลูกสาวเขาโรงเรียนอยู่ไสลูกสาวเบิด
อยู่อันในอุดรค่ะ
เออ
อันนี้ร้านเพิ่นหาบอกอันอิหยังก่อ397บ่ตาเนาะ เออ
397
แล้วก็บอกแม่นเด้
อืม
อันผู้แม่ได้ซื้อน้ำเพิ่นบ่ล่ะลูกสาว
อันใด
อันน้ำลูกสาว97นั่น
บ่ได้ซื้ออันซื้อแต่ตัวอื่นซื้อแต่40
<laughs> แต่ลูกสาวตึก
ไปไล่เด้
ซื้อแต่ 4004พู้น
เออ
<chuckles>
เออ เอาแม่ไปไหว้ปู่เบิ่งดูมื้อนี้เอาจักตูกันนะ
เออแม่นแม่เดี๋ยวให้
เขาเจ้าได้อยู่หม่องนี้ตัว
บ่
ถือกสุงวดสุงวดคืออยู่ต้นไม้อันเจ๊แดงถือกงวดที่3ล่ะ
ถูกแล้วอีกแล้วบ่
เราเห็น203แม่
โอ้เลาเห็นน่ะ
ข่อยเงือดหลายข่อยว่าเจมันคือเลขตัวเก่าข่อยว่า03 หั่นน่ะ
203 เราได้เสย03
เขาเราเห็นอยู่ต้นไม้นี่นะ
เพิ่นก็ซื้อเอาซะติ
หลายคนแล้วเด้นี่
มันก็ดวงไผดวงมันคือว่า
ถูกกันทั้งงานพี่
เราได้
ถูกกันเบิด
ล่ะเนาะ
แรกๆเนาะแรกๆแล้วว่าเห็นตอนแรก63เนาะ
งาน อืม
63 เราเห็นน่ะแล้วก็ 95แล้วก็03เนี่ย
แล้วก็มา 95
อือ
โอ้
203
ยเราได้เฉยไหม
อืม
บุญไผบุญมันเพิ่นสิบ่ให้ได้พร้อมกันติ
จ้ะ จ้ะเอาแม่ปะไหว้ปู่ค่ะบัดนี้
แม่น
ไหว้ปู่ไหว้ย่าต่อบัดนี้
ไป ปู่หาย่าเราไป
มาละบ่แม่บอกเพิ่นเด้อว่าแม่ได้อีหยังมาตอนปู่ตอนย่าแน่เพิ่น
ไปบอกเพิ่นไป
ลูกสาวก็
หูจัก ให้เพิ่นหูจักบัดนี้
ที่มันอยู่อั่น นั่นหันมันก็ เอาน้ำมาทานนำผู้ใหญ่หันก็ได้มาหินอ่อน
เอออันแม่ไป
ผู้เพิ่นผู้หนึ่งหันเพิ่นนั่นอยู่อั่นเกาหลี จ้า
จ้า
เพิ่นก็บ่ถูกนำดอกว่าแต่เพิ่นหากันอยากทานนำคันว่าเฮ็ดใหม่เฮ็ดบุกเบิกใหม่จั่งซี้
จ้าโอ้ยสาธุให้ร่ำร่ำรวยๆเด้อความ
ก็ได้ไม้กวาดหั้นละมาหนึ่งจ้า
เจ็บความไข้ความจนอย่าให้มีเด้อ
เออ สาธุสมพรปากนะแม่
ค่ะสา ธุนี่ล่ะสายบุญของแท้เนาะ เห็นใจกันย่ำช่วยกันนี่ล่ะเนาะแม่ ค่ะ
โอ้ยแฮ่งอยากถือกแฮ่งอยากมา
โอ้ยจะแม่นแม่เราดีหลาย
นั่นซอยอยาก พ่อใหญ่นี่ว่าคันได้ปูนได้อันทรายมาก็ดีคือกันเบิดล่ะแล้วว่านะ <laughs> ซอยกัน
โอ้ยจะแม่นดีหลายจะแม่นเบิกทรัพย์บุญหลายมีผู้ใจดีมาช่วยแหละ นะให้คุณแม่เพิ่นได้กราบปู่กราบย่า บอกจุดธูปบอกเพิ่นเลยค่ะว่าเฮาได้อีหยังมาให้แน่
ลูกละอันเทียนกระถูกอยู่พุ่นหมดบ่
จ้า จุดแล้วก็จังอันนี้ก็ได้โอ้ยค่ะ บาดนี้มื้อนั้นก็เขียนผิดเด้สิเขียน67ไปเขียน97ยังไปขาทีมอยู่เขียนถูกแล้วก็ได้เบิกทรัพย์ก็ได้ ค่ะ วันนี้สายบุญนะคะมา ทั้งต่างประเทศเนาะค่ะแล้วก็ลูกหลานเพิ่นผู้อยู่ต่างประเทศแล้วก็ผู้อยู่ ในประเทศเฮานี่เพิ่นมีจิตศรัทธาแล้วก็มีโชคมีลาภ มาขอพรปู่ได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ วันนี้ใจดีมากค่ะมาร่วมบุญนะคะ เพิ่นได้97ปู่นำไปบอกว่าซั่น มื้อนี้จักสิได้ต่องวดบ่ต่องวดกะ เดี๋ยวให้เพิ่นบอกกล่าวปู่ก่อนว่าเพิ่นได้อีหยังมาแน่มื้อนี้เนาะค่ะสาธุอนุโมทนาบุญหลายๆเด้อค่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย ผู้ใดเบิ่งคลิปก็สาธุไปนำกันเด้อค่ะ เห็นเลขอะไรลูก นั่นหลานน้อยเห็นเลขอ่ะ เห็นเลขอะไรครับ ฝันง่ายๆเลย
ถ้ามันออก77ก็บ่ได้ดอก <laughs> ก็สิเสียดายอยู่เดะข้างล่าง
ฝันได้กินก้อยกุ้ง <laughs> วันนี้ฝันไปค่ะ
ก้อยกุ้ง ซื้อแต่เก่าๆเป็นหลาย ยัง
ยัง
เอ้ย
ปู่เฮาก็สิไปบอกตัวมื้อแลง
สิบ่ใกล้เลขออกซั่นบ่ฮึ
เออ
ปู่เฮาก็สิไปบอกมื้อแลงพุ่นล่ะ
อะไรนะ เลขอะไรนะลูก อีหยังก่อนแล้วว่าบางหัน
เลขอะไรนะ กำลังดูอยู่ กำลังดู
เพิ่นเห็นโอ้เพิ่นจุดธูปเพิ่นจุดธูปอยู่
เลยจุดอยู่บ้านใดนะ
โอ้ยจุดแน่ค่ะ
ก็เลยมาจุดอยู่นี่อีก
จุดแน่ผู้ใดจุดแม่น
ปู่ย่าเฮาก็สิให้แหละ
เว้าก็เว้าเนาะคันบ่ตีว่าเลขตัวเก่าแม่เอ้ย03หนูก็คิดน้อยคิดใหญ่อยู่
หนูก็เลยซื้อแต่20 โอ้ซื้อคือกันอยู่
อืมค่ะก็เลยบ่ได้อันนั้น
เดี๋ยวไปเอา power bank ก่อนได้ไหมเนี่ย
ตัวเลข หกแล้วค่ะ
ฮะ
ลูกเขามาทางไหนก่อน
หกซะ
เอา power bank ก่อน
เลข6บ่ ตัวแรกน่ะ
ค่ะ
โอ้แม่อยู่ทาง
อืมหนูก็มัก 6อยู่เดะ
อยู่บ้านโนนสมบูรณ์อยู่เด้บ้านงิ้วอยู่ไสบ้านงิ้วบ้านแม่บ่มีบ้านงิ้วเด้
ปกติสิบ่มานำเลาเดะ
จ้า
เออฝัน
<laughs> มื้อนี้ก็มานำเลา
อันเพิ่นไปงานกีฬาเพิ่นเมื่อย <laughs>
โอ้ยคนตึง
ฝันจั่งใดเหรอค่ะ
เบิ่งดูล่ะคืองามแท้
ฝันว่า
แม่เบิกทรัพย์จะเบิ่งดู
เลข อ๋อของยาย
ของแม่ของแม่
ยายเนาะจ้ะ
จ้ะ
พี่ ฝันว่าจั่งใดเหรอค่ะจั่งใดมา
ฝันว่าได้มาอั่นคือจั่งนั่งอั่นเบิ่งดวงนี่ล่ะคือเพิ่นเป็นร่างทรงนี่ล่ะเจ้าของน่ะตัวเจ้าของเดะจ้ะ
อืม อืม อืม
<laughs> บ่คิดว่าสิได้มานี่เดะ
ขนคิงลุก
ก็เลย คือความฝันเดี๋ยวซั้น
มาเบิ่งดวงกับแม่ยิงบ่
<laughs> ก็เลยคือความฝันแม่น
ร่างทรงแม่ยิงจักคนบัดนี้
เป็น บ่มาเจ้าของนี่เดะจ้ะเป็นร่าง
อืม
นั่นล่ะ
ทรงน่ะ
โอ้มาเบิ่งดวง
แม่น
ย่าเพิ่นเอิ้นมาขนคิงลุกเลยพู้นน่ะเห็นบ่อันขนแม่ขนคิงตั้งที่ดีอยู่
มาเบิ่งดวงให้คนคือจั่งมานั่งอยู่จั่งซี้ล่ะ แล้วมานั่ งเบิ่งหั้นนะ <laughs> อีหลี
ย่าเพิ่นเอิ้นมาติแสดงว่าเพิ่นสิ
เออ
แม่นอยู่ปกติสิบ่มานำเลา
ผูกพันกัน
อันทามันนี่แล้วมันอาบน้ำ
นะ
อืม
อยู่น่ะตามปกติมันว่าแม่ไปรถแม่มันสิว่า
อืม
เอ
ดอก
อืม
คันมีใหญ่ขับรถมันก็สิบอกแม่มารถ
อ เพราะว่าปีนั้นก็จุดอยู่บ้านแหมจ้ะก็ได้จนได้หมอลำไป
โอ้
แก้พู้นแหล้ว
โอ้ยขนคิงลุก
โอ
จนมาได้
เห็นเว้า
<laughs> ก็
เอา
ให้ขน
เลยเอา
หมอลำ
คิง
มาลองเบิ่งน่ะจ้ะหม้องใหม่ว่าซั้น
จนมาได้เอาหมอลำไปงานให้เพิ่นพุ่นเด้
ขนลุกมึงเนี่ย
อืม
อยู่ปลายบ้าน
บ่
แม่เบิกทรัพย์ขนลุก
ก็ได้
แปลว่าอันเพิ่นเป็นผู้จุดเลขแม่น
แม่น
จ้ะ
แม่น
ค่ะ
คุณพี่ชื่อหยังก่อคะนี่
อัญชนา
ชื่ออันโอ้แม่
แม่อังคณาโอ้ขนคิงลูกโอ้สาธุว่าบ่เชื่อก็เชื่อได้เรื่องจั่งซี้เนาะ
อัญชนา เอาขึ้นเด้อปู่เอ้ยเอาเอา
จั่งใดนำไปบอกอัน 97
นำไปบอกเนาะ
เอาเออ
เนาะอืม
เอา
โอ้ยเพิ่นบอกส่ำนี้
ตัวใดน้อขึ้นมาแล้วนี่
นะบ่เดี๋ยวเพิ่นกำลังสิลง ลงไปแล้ว
รู้แล้วว่าจะเป็นเลขใด
อันก็บ่ปักในๆเนี่ยเนาะ
นี่
พี่อังคณา
ก็เลยลองมาจุดลองเบิ่งแหมจ้ะ
อืมโอ้ยมาจุดให้แหน่ผู้ใดจุดแม่น
ก็เลยว่าจุดธูปได้บ่ก็เลยว่าจั่งซี้
<laughs> ถามแม่เบิกทรัพย์บ่
ตัว ขึ้นมาตัวใดล่ะแม่นั่นน่ะ
อัน6 7หยังบุนี่
คือ
สองคือสองแท้
จักแม่น 2หรือจักแม่น 3บุเนาะ
โอ้
คือเด้อบ่นี่บ่สามกับสองเด้อมึงเด้อบ่
โอ้ย 6
เพิ่นมาจุดธูปให้
อันนี้แม่นบ่ไม้หินอ่อนบ่น่ะ
แม่นแม่นน่ะนุชไปดักเพิ่นแหน่
แม่น เออแม่น
เออ
หาควักเพิ่นแม่
พวกเพิ่นแน่ลูกหลา
เพิ่นเห็นแล้ว เพราะว่าเจ้าของก็หลังจากแก้บนมาแล้วก็บ่ได้จุดอีกนะจ๊ะ
จ้ะ โอ้ สองสอง
ว่า
แม่นอีหลี
สอง สองอีหลีสอง
ปู่นำไปบอกเลข79เพิ่นถวายน้ำกับไม้หินอ่อน
672
<chuckles>
มึงดูล่ะ
ขนคิงลูกบาดผู้นี้เป็นผู้จุดเลขแม่นเพิ่นได้นำมาจุดเลข
คุณได้เห็นบ่แล้ว แม่เบิกทรัพย์ สอง
นั่น 672โอ้ยข่อยจะมาขนคิงลูกแต่พี่น้อง
672
โต๊ะก็มาพอดีเลขก็ออกพอดี โอ้ยถือหันมาให้จักบาทเนี่ยบาทนี่เจ๊บักลาก็ได้อะ
ล่ะเอาถือ
ถือให้แม่
ไว้คุณแม่เบิกทรัพย์ลูก
เบิกทรัพย์หน่อยลูกครับ
ถือลูกถือ
จับให้มันเห็นเลขนะลูกนะ
ไว้ลูก ถือไว้เออให้มันเห็นเลขเด้อลูกเด้อ
ให้มันเห็นเลขนะ
เลขธูปงวดนี้เด้องวดที่มานี่เด้อ
ยกกันอีกนิดนึงลูก
ให้เพิ่นได้มาเฮ็ดมาสร้างซอยกัน
บักลายกกันอีกแล้ว
บัดเทื่อ
ลูกหลา
เพิ่นเก่ง
ดวงมีทางนี้ซั้นเดะ <chuckles> ก็เลยลองมาจุดลองเบิ่งเออหันเออจั่งซั้นล่ะ
หันมาหาคุณแม่เบิกทรัพย์สิลูก เออหันจังสิลูกหันเออ
หันไว้หันไว้ เดี๋ยวเอาลงหันไว้ค่ะ
เดี๋ยวไว้หม้องใดบอกเพิ่นเด้อแม่เบิกทรัพย์เอ้ย เอาอันเอาแม่นดอกไม้เพิ่น
ส่องอั่น ควาย อั่น แขน อั่น ขอกะโหลงไม้หั้นแหม
อืม
กับ อั่น โลงขอควายเออ
จงลงกงลงเนี่ย
แตกบึ้มบึ้มกับลูกแต่ว่ามีแต่เสียงผู้หญิงเดะ
อื
บ่ได้ยินเสียงผู้ชาย
ม
เอออีหลีเด้ฝันเห็นแต่ผู้หญิงเมืองแม่หมายบ่
ผู้หญิง มีแต่ผู้หญิงว่ะ
เพราะว่า
แต่ว่ามันเป็นหมู่บ้านอยู่หม้องเขาเจ้ามานั่งเอาเลขอยู่เขาก็ว่ามันเป็นหมู่บ้าน
อืม
บ่ เป็นหมู่บ้านแต่ว่า
ข้อยเห็น
มีแต่ผู้หญิงเขาเจ้าว่าเป็นเมืองแม่หม้าย
<laughs>
เป็นเมืองแม่หมายตัว
ข้อยเห็นเจ้ามาขายข้าวโพดมื้อนั้นเนาะแม่เบิกทรัพย์ก็ถาม
เขาเจ้าว่าว่าอ้ายเพิ่นล่ะโอ๊ยจะเป็นว่าบ่เอาแต่หมู่ลงอันนี้เนาะ
เอา ที่พี่ที่น้องเพิ่นนั่นล่ะ บัด
<laughs>
ค่ะ เห็นบ่พี่น้องชัดอยู่เนาะ ค่ะคือปาฏิหาริย์ลานพญานาคแม่เบิกทรัพย์ก็เลยจะสร้างลานพญานาคขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นที่สักการะภูมิเจ้าที่ปู่แปดศอกย่าแปดศอก ทุกภพทุกภูมินะคะคือว่าแต่ซอย ให้แม่เบิกทรัพย์ได้เฮ็ดได้สร้างบ่ว่าสิเป็นเทพองค์ใดเทวดาองค์ใดเนาะ บ่สิเป็นภูตผีปีศาจถ้าซอย ให้เลขแม่นหรือว่าซอยบอกให้ถูกหรือว่าซอยให้ FC สมหวังเนี่ย แม่เบิกทรัพย์ก็ยินดีที่จะ บูชา เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุข ของสายบุญทุกท่านที่เพิ่นมีน้ำใจมาซอยแม่เบิกทรัพย์เด้อค่ะพี่น้องเอาขอบคุณได้หลายที่ติดตามคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ชอบคอยตามเด้อแนวทางมีความเสี่ยงให้มาซ่องเอาเองเนาะค่ะบางที่คนเฮาก็รวย